ก็ขึ้นเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีมอ่อนทีมแข็งก็เลื่อนเป็น ยี่สิบสอง สิบ สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเป็น ห้าพัน ก็ขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีมอ่อนทีมแข็งก็เลื่อนเป็น ยี่สิบสาม สิบ สะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็น เจ็ดพัน คะแนน นะฮะท่านก็ขึ้นตำแหน่ง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีมอ่อนทีมแข็ง ยี่สิบสี่ สิบ และก็สะสมไปเรื่อยๆจนสูงสุดคือ หนึ่งหมื่น คะแนนส่วนตัวนะฮะ สะสมไปเรื่อยๆสูงสุดคือ หนึ่งหมื่น คะแนนท่านก็ขึ้นตำแหน่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่าบริหารองค์กร สองสายก็คือ ยี่สิบห้า สิบ ท่านสังเกตดูสังเกตดูว่าทีมอ่อนนี่จากเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นแต่ทีมแข็งนี่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ตายตัว มันเป็นหลักการทางการตลาดครับ เพื่อที่จะให้บริษัทจ่ายได้ โดยที่ไม่จ่ายเกินนั้นท่านได้ตังค์บริษัทอยู่ได้โอเคครับวินวินทั้งสองฝ่าย นะอันนี้ให้ท่านเข้าใจพอสังเกตโดยประมาณ ส่วนรายละเอียดลึกๆท่านไปพูดคุยกับผู้แนะนำกับผู้นำในสายงานของท่านนะฮะ นี่คือผลประโยชน์ที่ท่านจะได้เอาผมให้ท่านดูตัวอย่างครับผมให้ท่านดูตัวอย่าง ให้ท่านดูตัวอย่างนะ รายได้ข้อที่หนึ่งของท่านคือขยายสายงานส่วนตัวคือโบนัสขยายธุรกิจ สมมติว่าท่านมีคะแนนส่วนตัวหมื่นคะแนน มันเริ่มต้นจากห้า ห้า ห้าร้อยคะแนนนะครับถ้าห้าร้อยคะแนนท่านก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหมื่นคะแนนเนี่ยท่านก็จะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายว่าถ้าท่านสะสมสะสมหรือท่านอาจจะตุ้มครั้งเดียวหมื่นคะแนนก็สุดแท้แต่นะฮะ หมื่นคะแนนปุ๊บท่านอยู่ที่ตำแหน่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ้าวท่านไปแนะนำกอไก่อย่างเนี้ย แนะนำกอไก่กอไก่เขาอาจจะไม่ซื้อสักทันทีฮะแต่เขาสมัครเข้ามาสามร้อย แต่เขาก็ค่อยทยอยซื้อนี่ครับทยอยซื้อทยอยซื้อในรอบสิบห้าวันนี่ได้ห้าร้อยคะแนนนั่นแหละครับท่านได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของห้าร้อยคะแนนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทท่านไปแนะนำขอไข่ เหมือนกันนะขอไข่มียอดส่วนตัวพันคะแนนท่านก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือสองร้อยห้าสิบ ท่านไปแนะนำคอควาย คอควายมีคะแนนส่วนตัว สามพัน คะแนน ท่านก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเจ็ดร้อยห้าสิบไปแนะนำงองูงองูมี ห้าพัน คะแนน ท่านก็ได้คะแนนส่วนตัวคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไปแนะนำจอจานมี เจ็ดพัน คะแนนท่านก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับและไปแนะนำชอชิงมีหมื่นคะแนน ท่านได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สองพันห้าร้อย บาทอย่างนี้ นี่คือผลประโยชน์ที่ท่านได้โดยตรงจากการแนะนำเองโดยตรง มันก็อยู่ที่ว่าท่านแนะนำได้มากแนะนำได้น้อย ถ้าท่านแนะนำได้มากรายได้ข้อนี้ท่านก็จะได้มาก แต่เวลาวางสายงานนี่ไม่ใช่วางแบบนี้นะครับ ท่านวางแค่สองสาย ท่านวางแค่สองสาย ฉะนั้นคนที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่ท่านแนะนำนี่ท่านก็เอาไปต่อข้างล่าง สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือท่านก็จะได้จากการแนะนำเองโดยตรง ถูกไหมฮะแล้วท่านไปต่อข้างล่างทีมงานของท่านเขาก็ได้ด้วยอีกหนึ่งสายงานเป็นการช่วยกันในองค์กรเขาเรียกว่าได้ทั้งสองฝ่าย ได้ทั้งสองฝ่าย เห็นไหมฮะ นี่คือเป็นธุรกิจที่เอื้อต่อกันครับ เป็นธุรกิจที่มีไมตรีต่อกันเขาได้เราได้ เขาโตเราโตเห็นไหมฮะอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นตรงนี้ก็อยู่ที่ท่านครับว่าท่านจะสปอนเซอร์หรือว่าแนะนำมากน้อยเท่าไหร่ ยิ่งถ้าท่านแนะนำมากมันจะมีผลไปถึงรายได้ข้อสุดท้ายของท่าน ที่เขาเรียกว่า บริหารองค์กรนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยิ่งมีผลครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูเอาละนี่คือข้อหนึ่งนะฮะมาดูรายได้ข้อที่สองครับรวมไปเสร็จตรงนี้ก็ หกพัน กว่าแล้วนะมาดูรายได้ข้อที่สองที่บอกว่าโบนัสจากการบริหารทีมอ่อนทีมแข็ง มีแค่สองทีมนะฮะท่านก็สร้างไปครับทีมกอไก่อ้าวสร้างไปทีมขอไข่ ท่านรู้จักคนมากกว่านี้อ้าวขอควายงองูจอจานชอฉิงไปเรื่อยๆจนถึงคอนฮูกท่านก็โยนลงข้างล่างโยนลงข้างล่างใส่ฝั่งโน้นบ้างตรงนี้บ้าง ก็แล้วแต่ท่านจะบริหารองค์กรเพราะท่านรู้ดีที่สุดว่าจะเอาไปวางไว้ให้ใครใส่ตรงไหนต่อใครเอาไปไว้ฝั่งกอไก่หรือฝั่งขอไข่ท่านจะรู้ดีที่สุด นะครับแล้วหลังจากนั้นคนเหล่านี้เขาก็ทำคล้ายคลึงกับท่าน เขาก็สร้างสองสายเหมือนกันซ้ายขวา ขอไข่ก็ซ้ายขวา คอควายก็ซ้ายขวาจอจานก็ซ้ายขวางองูก็ซ้ายขวา นะฮะชอชิงก็ซ้ายขวาก็สร้างลงไปอย่างนี้สร้างลงไปแบบนี้ บางท่านไม่ได้สร้างสายงานแล้วครับแต่ซื้อไปใช้เองเพราะมีเป็นพันไร่เขาก็ซื้ออยู่ในรหัสของเขานี่นะฮะหมดก็ซื้อไปใช้หมดก็ซื้อไปใช้หมดก็ซื้อไปใช้ เมื่อครบหมื่นคะแนนปุ๊บเขาก็ขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกการซื้อจากนั้นเขาก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอด เขาซื้อหมื่นคะแนนเขาก็ได้คืนละ สองพันห้าร้อย สินค้าราคาถูกอยู่แล้วยังถูกลงไปอีกต่อหน่วยเห็นไหมฮะอย่างนี้เป็นต้น รวมไปรวมมาผมสมมติแบบนี้นะ รวมไปรวมมาว่าในรอบสิบห้าวันนี่เพราะโบนัสของเรานี่จ่ายรอบสิบห้าวัน ในรอบสิบห้าวันใต้กอไก่ลงไปทุกระดับชั้นนี่นะฮะ มีคะแนนเกิดขึ้นอันนี้นี่อันนี้เขาเรียกว่าไม่บังคับโครงสร้างไม่จำกัดจำนวนชั้นนะฮะ มีคะแนนเกิดขึ้น สามแสน คะแนน ทั้งองค์กรเลย นะท่านอาจจะมีแค่หมื่นคะแนนส่วนตัวหรือท่านอาจจะมีแค่ห้าร้อยคะแนนส่วนตัวก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่ารวมทั้งหมดตรงนี้ สามแสน คะแนน แล้วไปฝั่งทีมขอไข่ครับมีคะแนนทั้งสิ้น สี่แสน คะแนน สี่แสน คะแนนเอาละทีนี้มาดูมาดูว่าท่านจะได้ผลประโยชน์อย่างไร สามแสน สี่แสน ฝั่งไหนมากกว่า ฝั่งขอไข่มากกว่า ฝั่งขอไข่ก็จะถูกจัดเป็นทีมแข็งเพราะมันมีมากกว่า เป็นทีมแข็งนะฮะเพราะมีมากกว่า ฝั่งนี้ก็จะจัดเป็นทีมอ่อนเพราะมีน้อยกว่า เอาละทีนี้มาดูผลประโยชน์ที่ท่านจะได้ มาดูนะ สมมติว่าท่านมีคะแนนส่วนตัวห้าร้อยคะแนน สมมตินะฮะ สมมติท่านมีคะแนนส่วนตัวห้าร้อยคะแนน ท่านก็จะได้ผลประโยชน์ทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำตัวเลขได้นะ ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็จะได้ผลประโยชน์ทีมแข็ง สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็เอาไปไงฮะก็ แต่เวลาเขาคำนวณนะฮะเวลาคำนวณนี่จะต้องคำนวณตัวเลขเท่ากันคือถ้าตรงนี้ สามแสน ไอ้ตรงนี้ก็จะต้องจัดมาคำนวณ สามแสน ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งแสน ก็ยกไปในรอบหน้าไม่ได้ตัดทิ้งนะ ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งแสน นี่คือยกไปในรอบหน้าเพื่อคำนวณต่อ มาดูนะฮะเอาละทีนี้ดู สามแสน แต่ท่านมีคะแนนส่วนตัวห้าร้อยคะแนนท่านก็จะได้ผลประโยชน์ยี่สิบ สิบ ตามแผนนะฮะยี่สิบ สิบงั้นตรงนี้ท่านก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับห้าร้อยคะแนนส่วนตัวฮะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สามแสน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สามแสน ศูนย์ต่อศูนย์ สอง สามเป็นหกท่านก็มีรายได้ หกหมื่น บาท จากทีมออน ไม่รู้เลยมาจากใครก็ไม่รู้เนี่ย สามแสนเนี่ยแต่มันรวมทั้งองค์กร ท่านก็ได้ตามตำแหน่ง ท่านก็มีรายได้จากทีมอ่อน หกหมื่น บาท เอาไปดูทีมแข็งครับมันก็ตัดมาให้เท่ากันหรือที่เขาเรียกว่าต้อง balance กันคือ สามแสน ก็เอา สามแสน มาคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะท่านได้ผลประโยชน์ ยี่สิบ สิบ ฉะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สามแสน ก็เป็นเงิน สามหมื่น ตามทันนะ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สามแสน ก็เป็นเงิน สามหมื่น แสดงว่ารายได้ของท่านในข้อนี้ ข้อนี้นะฮะ หกหมื่น บวก สามหมื่น ก็เป็นเงิน เก้าหมื่น บาท เก้าหมื่น บาทนะฮะ โอเคนะอาจารย์เจโอเคนะเอาละฮะ ได้ เก้าหมื่น บาทเอาละทีนี้มาดูมาดูนะครับมาดูยอดเท่ากัน ออกแรงเท่ากันใช้เวลาเท่ากันคะแนนเท่ากันหมดแต่รายได้จะไม่เท่ากันเพราะอะไรเพราะตำแหน่งของท่านเปลี่ยนไป ทีนี้มาดูว่าถ้าท่านมีคะแนนสะสมส่วนตัวหมื่นคะแนน จะสะสมใช้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้ หรือจะสะสมแค่วันเดียวก็ได้ แต่ท่านมีคะแนนสะสมส่วนตัวหมื่นคะแนนครับ ผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับมันก็เปลี่ยนไปครับตามตำแหน่ง ฉะนั้น สามแสนคะแนนเนี่ยแทนที่ท่านจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์